สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงกันยายนทั้งเดือนเลยค่ะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันก็เอาไปใช้ได้เลย ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวกันย์ค่ะ ดาวศุกร์ไปอยู่ ในเรือนลาภะเป็นราชาโชค เขาเดินไม่ค่อยปกตินะคะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนว่าดาวศุกร์เนี่ยมีการเดินถอยหลัง นะคะ ไปจนถึงกลางเดือนกันยาก็ไปจนถึง 13 กันยา หลังจากนั้นดีขึ้นเลย นะคะ ช่วงนี้นะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 13 กันยาจะเป็นช่วงที่อาจจะมี เรื่องของ การเงินการทองที่เกี่ยวกับเรื่องความรักติดติดขัดขัด นะคะ ก็ได้หรือเกี่ยวกับผู้คน แล้วมันทำให้จิตใจระหว่างเรากับคนรักสั่นไหว นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้คนรอบข้างนะคะ เกี่ยวกับไฟนอกที่เราจะเอาเข้ามาก็อย่าเอาเข้ามาเยอะ เรื่องงานเรื่องอะไรเรื่องคนนอกอะค่ะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องคนนอกไป ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเอามาใส่ใจเนี่ยมันทำให้เกิด มันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาเป็นอารมณ์อะมันทำให้เกิดอารมณ์ที่ไม่โอเคได้นะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่เป็นโสด คนที่เป็นโสดเนี่ยนะ มีเกณฑ์นะคะที่คนรอบข้างนะคะ ที่เป็น connection เราในเรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยนะคะอาจจะ นำพาเพื่อนฝูงเนี่ยนำพาคนรักมาให้นะคะ หรือเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานการค้าขายหรือธุรกิจของเราอยู่แล้ว นะคะ มาชอบพอเรา นะคะ มีเกณฑ์ที่คนมีคู่เนี่ย จะมีคนรักให้โชคนะ เพราะว่า ดาวศุกร์อยู่ในเรือนลาภะพอดีนะคะ มาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากคนมีคู่นะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจนค่ะ มีคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า 6 เดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่ มาดูรวมกันตรงนี้ได้เลยนะคะ Ace of Swords ใบแรกก็1ดาบถือชูมาเลย เพราะฉะนั้นความรักเนี่ยความหวานไม่ต้องพูดถึง ไม่มี <laughs> ไม่มี นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอารมณ์ล้วนๆนะแบบดุอะชาวกันย์ดุจังนะคะ ค่อนข้างดุแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงคือมันมีพลังงานของการเอาชนะคะคานกันสูงมากนะคะ Ace of Wands เนี่ย 8 ไม้เท้า มันเป็นอะไรที่เหมือนใส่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  แล้วทางด้านหนึ่งอะใส่ใส่หมายถึงว่าอาจจะเป็นการบ่น บ่นเอาเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้มาบ่นกับตัวเองบ่นกับคนรักหรืออะไรอย่างนี้นะ หรือมันมีเรื่องประเดประดังเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องงาน นะคะ หรือว่าเรื่องของ ญาติญาติหรือคนรอบข้างก็ได้นะ Page of Swords เขาสร้างปราการป้องกันเอาไว้นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งอะนะคะสร้างอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็คือใส่เลย คือระบายออกมาหมดอะหรือมันมีเรื่องที่เข้ามาแล้วอีกฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะป้องกันเอาไว้ แต่ส้มมองว่า ด้วยความที่ไพ่มันขึ้นแบบนี้ค่ะ นะคะมันชนกัน ดาบมันชนกันนะ ตรงกลางอะก็คือเรื่องราวต่างๆ หรือคำพูดหรือการสื่อสารไม่ยอมกันเลย เพราะว่าต่างคนต่างเป็นดาบ เนี่ย อันนี้เป็นดาบ อันนี้ก็เป็นเด็กถือดาบเหมือนกัน นะคะอันนี้ดาบใหญ่กว่าหนึ่งดาบอะจะมีคนหนึ่งแหละที่แรงกว่า ซึ่งก็ไม่อยากให้แรงใส่กันเลย เพราะมันเป็นเรื่องของอารมณ์และคำพูดที่ ไม่ยอมกันค่ะ จริงๆแล้วคือไม่ยอมกัน นะคะบางทีปากอาจจะบอกว่ายอมแต่จริงๆใจไม่ยอมกันเลยจริงๆค่ะบอกเลย นะคะ แต่ส้มบอกเลยว่าถ้าอยากให้ความรักไปได้ต่อมันก็ต้องยอมนะ หมายถึงยอมในเรื่องอารมณ์อะค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของความเจ้าชู้เรื่องของ การทำร้ายร่างกายเนี่ยอันนั้นไม่ควรยอมอยู่แล้ว นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องอารมณ์อะเพราะว่ามันเหมือนมันมีแต่อารมณ์อะเนี่ย Nine of Swords อารมณ์ทั้งนั้นเลยอะอารมณ์ร้อนๆอะมีนะเนี่ย นะคะ แล้วบางทีพอโมโหสุดๆมันเป็นยังไงรู้ป่ะพอโมโหสุดๆไม่ทะเลาะกันนะ มันจะเป็นการพยายามที่จะสื่อสารหรือเอาชนะคะคานกันด้วยเหตุผล แต่มันเป็นเหตุผลร้อนๆน่ะ มันไม่ใช่เหตุผลเย็นๆนะคะ แต่เวลาอารมณ์ร้อนสุดทำไงรู้ไหมคะ ไม่ทะเลาะกันนะ ส้มมองว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังอะ พออารมณ์ร้อนสุดอะจะเงียบ Seven of Wands หัวกลับ ไม่พูด พอไม่พอใจสุดๆจะไม่พูดนะคะ อาจจะทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ Five of Cups นะคะ มันทำให้อีกคนเกิดอาการแบบน้อยใจ มันมีอาการแบบน้อยใจแบบ หรือเป็นอาการแบบเศร้า รู้สึกผิด แต่ถ้าถามว่า จะเปลี่ยนตัวเองไหม ไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นละ ก็เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ นะ อาจจะมีหน้าตาเศร้าสร้อยสักเล็กน้อย นะคะ แต่ว่า มันเหมือนสำนึกผิดอะแต่เขาไม่เปลี่ยนตัวเองอะค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำผิดเรื่องใดนะส้มมองว่าเขาจะเหมือนทำดีแค่แป๊บเดียว มันจะเป็นการปรับนิสัยกันแค่แป๊บเดียวแล้วก็เหมือนเดิม นะคะขึ้นอยู่กับว่า คู่ไหนเรื่องใหญ่เรื่องเล็ก นะบางคู่มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะเรื่องคำพูดเรื่องการเถียงกันอะไรกันมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่อะค่ะประมาณนี้ นะดีขึ้นสักนิดนึง นะคะคือเป็น โดยรวมเนี่ยเป็นในเรื่องของการที่ประมาณนี้ค่ะคือ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งอะใส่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 ด้วยคำพูดนะอีกฝ่ายหนึ่งก็จะใส่ใส่ใส่เหมือนกันเป็นในเชิงเหตุผลร้อนๆอย่างที่บอกไปเนาะแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจแต่เงียบ มันจะเป็นอาการมาคุที่อีกฝ่ายหนึ่งจะยอมทันทีเลยนะคะ เพราะรู้ว่าความเงียบมันคือไม่ธรรมดาละ มันคือความไม่พอใจระดับไม่ธรรมดาละ ถ้ายังพูดได้ยังบ่นได้เนี่ยแสดงว่าเล็กๆเราโต้ตอบได้แต่ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเงียบเริ่มมาคุแล้วเริ่มต้องปรับตัวเองแล้ว เนี่ยมันต้องรอให้สถานการณ์มันเป็นแบบเนี้ย มันถึงจะมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ก็แป๊บเดียวค่ะ นะคะมาดูผู้มีอิทธิพลกับชาวกันย์นะ นะคะ ใบแรกได้ไพ่ The Emperor หัวกลับนะคะชาวเมษ ชาวลัคนาเมษราศีเมษนะคะเขามีอีโก้แน่นอนแต่เขายอมเป็นนะ เขาจะเหมือนยอมอ่ะบางทีพูดทำเหมือนยอมแต่จริงๆเขาเป็นลักษณะของแบบว่า คิดว่า ไม่รู้ว่าเขาเป็นเพศอะไรไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชาย แต่เขาคิดว่าความเป็นตัวเขาอะ เป็นที่หนึ่ง ลึกๆอะเขามีอีโก้เขารู้สึกว่า ยังไงอะเขาเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ลึกๆได้แต่เขาอาจจะทำตัว ต่อหน้าเนี่ยอาจจะทำตัวเป็นผู้ยอมก็ได้ แต่ลึกๆเขามองว่าเขาเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ยอมจริงไง ประมาณนี้นะ คะขึ้นไพ่ชาวเมษนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งคือ perspective ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเป็นในลักษณะของอาจจะมีเรื่องของบางคู่ที่ไม่ปกติมีเรื่องของคนรักเก่าไม่จบไม่สิ้นนะคะแต่ในบางคู่มันเป็นแค่ลักษณะของการที่เขาทำตัวไม่ถูก จะตัดใจจากคุณก็ไม่ได้ แล้วบางทีอ่ะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ถามคุณชาวกันย์ เขาเป็นฝ่ายที่ถามชาวกันย์ว่าให้เขาทำยังไงเขาทำตัวไม่ถูก แต่จริงๆเขารู้นะชาวกันย์ก็อาจจะบอกเขาด้วยว่าเขาต้องทำตัวยังไง แต่เขาไม่ทำหรอก ที่คุณบอกเขาอะเขาไม่ทำ แต่เขาจะไปทำในสิ่งที่คุณนะไม่ได้บอกเขา แล้วเขารู้ว่าถ้าคุณทำสิ่งนั้นน่ะ แล้วชาวกันย์อาจจะไม่พอใจ แต่เขาก็ยังทำ แต่เป็นสิ่งที่คุณไม่ได้บอกนะ เขาจะทำอีกแบบหนึ่ง แล้วพอเวลาคุณบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ไม่ได้บอกทำไมทำ เขาก็บอกว่าก็ไม่รู้อ่ะ มันกลัวไปหมดแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับว่า เนี่ยเป็นอารมณ์กลัว เป็นอารมณ์แบบไม่มั่นใจ แต่จริงๆเขารู้นะ ว่าเขาทำอะไรลงไป นะคะ เขารู้ว่าเขาทำอะไรลงไป นะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็น gaslighting เล็กๆน้อยๆนะ ที่อาจจะทำให้ชาวกันย์รู้สึกผิดที่เหมือนกับว่าบอกให้เขาทำอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้อะไรเงี้ย จริงๆส้มว่าน่าจะรู้ทันกันอยู่นะ นะคะ Nine of Cups เนี่ยค่ะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนี่ยเห็นไหม เอ๊ะ ทำไมมันแบบมีเหมือนกลัว แต่อันนี้มันแลดูผึ่งผายนะ มีความเป็นตัวของตัวเอง ทำไมมันมีลักษณะแบบนี้ย้อนแย้งในตัวเอง จริงๆมันเป็นลักษณะจริงๆของเขาคือแบบนี้เลยค่ะ 9ถ้วย จริงๆ 9ถ้วยเป็นไพ่โชคลาภนะ นะคะ คือถ้าชาวกันย์ไม่เอาอะไรกับเขามากนะ ถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ แกล้งๆทำเป็นไม่รู้บ้าง ให้เขาแบบมีอีโก้บ้าง คุณจะมีโชคลาภจากเขานะ เขาเป็นจะนำโชคลาภมาให้คุณ นำเรื่องเงินเรื่องทองอะมาให้ชาวกันย์ ในช่วงเดือนกันยานี้เลยนะ อะไรยอมได้ก็ยอมไปเถอะ เพราะเขาก็ยอมคุณในบางเรื่อง นะคะ แต่ในลักษณะของความรักเก่าหรือการที่เขาอะมีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์อีกอะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเนี่ยเป็นคนที่มีสแปร์ ในใจค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องแบบนี้แล้วถ้าเป็นมีเป็นตัวเป็นตนหรือมีคนเก่าอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้เนาะประมาณนั้น นะคะ เขารู้ว่าเขาทำอะไรแล้วเขารู้ด้วยว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเพียงแต่ว่า เขาจะเลือกทำแบบไหนเท่านั้นเอง นะคะ เอามาดูกันนะคะ ถ้าไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกราศีนะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวกันนะคะ ในลักษณะแรกนะคะ คือ เขาเป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูง และเขาเป็นคนมีอีโก้สูงมากๆ ถ้าความสัมพันธ์มันดำเนินไปอย่างปกติ มันก็มีแค่ว่า เขาบางทีอีโก้เขาสูง มันก็จะมีเรื่องของเหตุผลในเชิงเหตุผล ให้เขาทำยังไงล่ะ ให้เขายอมเขาก็ยอมแล้วนี่อะไรเงี้ย แต่จริงๆมันก็เหมือนไม่ยอม ในพฤติกรรมมันก็รู้ๆกันนะคะ แต่ถ้าถามว่าใครควรยอมใคร ส้มมองว่าควรจะยอมกันทั้งคู่ เพราะไม่งั้นความรักมันไม่เกิด นะคะ ถ้าจะเอาชนะกันไม่จบไม่สิ้นมันก็ความรักมันก็เกิดยากเนาะ นะคะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ในเรื่องของการที่ความสัมพันธ์ไม่ปกติ ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมองชาวกัน คือเขาเป็นคนที่มองคนอื่นน่ะ อาจจะด้อยค่ากว่าตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่อาจจะมีความสัมพันธ์มากกว่าหนึ่งความสัมพันธ์ แล้วก็คิดว่า จะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง ใครที่ทำให้เขารู้สึกไม่พอใจ เขาอาจจะอยู่กับคนคนนั้นไม่ได้นานนะคะ หรือเขาจะเลือกใครก็ได้ อยู่กับใครก็ได้ ปากบอกว่ายอม ปากบอกว่าจะปรับให้ แต่ไม่ยอมปรับ ในเรื่องของการที่แบบเป็นความเจ้าชู้อะประมาณนี้ก็ได้นะคะ เอามาดูกันที่คนโสด คนโสดชาวกันนะคะ คนโสดชาวกัน มีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเข้ามานะคะ ดูด้วยว่าเขาเลิกกับคนเก่าแล้วหรือยังนะ เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่เลิกนะคะเนี่ย เพราะว่าขึ้นไพ่The Hangman เนาะ นะคะ ขึ้นไพ่ Perspective นะคะ มีชาวต่างชาติด้วยอ่ะ ชาวต่างชาตินะ ชาวเมษ ชาวต่างชาติ ก็ต้องดูให้ดีอีก เพราะว่าบางทีเหมือนเขาปากหวานหรือเขาเป็นคนยอม แต่ว่าจริงๆลึกๆไม่ยอมนะ เพราะฉะนั้นดูให้ลึกๆว่าไหวไหมในการอยู่กับเขาอะในการที่จะคบเขานะคะ มีชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนี่ก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเหมือนกันนะคะ เข้ามาจีบเขาเป็นคนใจร้อนนะคะ รับไหวหรือเปล่า นะ ประมาณนี้ ส้มมองแบบนี้ค่ะว่า ชาวกันน่ะ อาจจะโฟกัสกับในเรื่องงานมากกว่า ถามว่า เราค่อนข้างที่จะกลัว เพราะว่าชาวกันหลายคนนะอาจจะมีประสบการณ์ตรง คนโสดชาวกันนะอาจจะมีประสบการณ์ตรงของตัวเอง หรือว่าอาจจะมีประสบการณ์จาก คนรอบข้าง ทำให้เราค่อนข้างกลัวในเรื่องความรักเหมือนกัน เวลามีคนมาจีบเนี่ยบางทีเราก็กล้ากลัว ก็อยู่ในช่วงของการพิจารณา เราอาจจะยังไม่ได้คบใครจริงจัง ประมาณนี้เลย โฟกัสกับเรื่องงานช่วงนี้ งานก็มีให้เราทำเยอะ <laughs> นะคะ งานก็มีให้เราทำเยอะอยู่ ประมาณนี้ สำหรับคนโสดที่มีคนเก่าเนี่ย โสดที่มีคนเก่าส้มให้ระวังชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล เพราะว่าถ้าเพิ่งมีกรณีการเลิกกันไปอ่ะ แบบเพิ่งเลิกกันสดๆร้อนๆอ่ะ อย่าไปเจอนะ อย่าไปปะทะคารม เพราะว่า มันอาจจะมีเรื่องของความไม่ปลอดภัยได้ คืออารมณ์ชั่ววูบมันทำให้ทำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้น ให้ละเว้นเรื่องการ นัดเจออะไรกันอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ นะคะ เพราะว่าเขาอารมณ์รุนแรงอยู่นะ นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีนะคะ มีเข้า มาพูดคุย นะคะ มีเข้ามาพูดคุย แต่ว่า อาจจะคุยแล้วอาจจะแบบไม่ได้สานต่อ ชาวกันอาจจะไม่ได้สานต่อ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เหมือนยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ หรืออาจจะมาขอโทษเลยก็ได้ แต่ว่าชาวกันก็ขอคิดดูก่อน เป็นช่วงระยะเวลาของการที่ไปโฟกัสกับการทำงานใครรอได้ก็รอแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะ สำหรับคนโสดที่มีคนคบหรือคุยไม่ถึง6เดือนนะคะ การคุยกันใหม่ๆ ในระหว่างที่มีการคบหรือคุยอ่ะ มันก็มี นะคะ ในเรื่องราวที่มันเข้ามาหมายถึงมีคนที่เข้ามา จีบอีก ช่วงนี้ชาวกันมีเสน่ห์มากนะ มีคนเข้ามาจีบเยอะมากๆ แต่ไม่ค่อยถูกใจ ต้องบอกว่าไม่ค่อยถูกใจ คนที่คุยคุยก็พอคุยคุยกันไปเราก็รู้สึกว่ามันแบบ มีอะไรก็ไม่ค่อยพูด บางทีก็ให้เราพูดคนเดียว อะไรอย่างเงี้ย นะไม่ค่อยพูด แล้วจะไปรู้ได้ยังไงว่าคุณคิดยังไง บางทีเราเป็นฝ่าย แชทขวาหนักอะ แชทขวามันหนักอะเราไม่ไหว ชาวกันบอกคุยกันอย่างนี้เราอาจจะไม่ไหวนะ ก็เศร้าอะแต่ว่าเราก็ทนมันเหมือนตัวเรา บอกว่าคบกัน แต่ว่ามันเหมือนมันไม่ค่อยมีคุณค่า ไม่ค่อยได้รับความสนใจใส่ใจ เราก็อาจจะ ไป ทำงาน ไปสนใจอย่างอื่น แล้วถ้าเขารู้ตัวค่อยมาขอโทษอะอย่างเงี้ยมันก็พอให้อภัยได้ นะคะแต่ถ้าไม่รู้ตัวหายไปเลยก็ทางใครทางมันก็จะเป็นอารมณ์นั้น นะคะ คนที่คุยกับ ชาวกันเนี่ยจะมีชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกที่บางทีเขาแลดูเหมือนไม่แคร์เรานะพอเขารู้สึกว่าเขามีตัวเลือก อาจจะมีมาขอโทษมีอะไรบ้าง แต่ว่าลึกๆเขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่แล้ว นะคะ ส่วนใหญ่ลึกๆเขาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะชาวกันลองสังเกตได้นะคะ เพราะฉะนั้นส้มก็อยากให้คุณนะ รักแล้วก็ทีตัวเองเป็นที่ตั้งเหมือนกัน นะคะดูกันไปยาวๆไม่ต้องถึง5ปี10ปีหรอกปีเดียวก็รู้เรื่องแล้วว่าใครเป็นยังไงนะคะ มาดูไพ่ Shadows Cap Tarot แนะนำอะไรกับชาวกันนะคะ ขึ้นไพ่ Six of Wands นะคะ หัวกลับนะ ไพ่ใบเนี้ยนะคะแสดงถึงการที่เราไม่ปล่อยเลยตามเลย ไม่ปล่อยชิลในเรื่องของการดูคน คือ คุยแล้วก็ดูคนไปด้วย อย่าให้ความสบายใจมากนัก ไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือว่ากำลังอยู่ในระหว่างการเลือก อย่าให้ความสบายใจมากนัก มันต้องมีการยืดหยุ่น นะคะ ถ้าให้ความสบายใจเกินไปเหมือนชี้โพรงให้กระรอกไม่ดี ยืดหยุ่นบ้าง เดี๋ยวตึงเดี๋ยวหย่อนบ้าง ในเรื่องของการแบบ ในเรื่องของการควบคุมนะเดี๋ยวควบคุมเดี๋ยวไม่ควบคุมบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ส้มมองว่าการยอมบ้าง การยอมบ้างหมายถึงการให้ซีนกันบ้าง เนี่ยระหว่างแฟนเนี่ยแหละ ไม่ใช่ว่าจะต้องชนะกัน ชนะอยู่คนเดียว อะไรอย่างนี้นะ มันต้องแบบ ชื่นชมเชิดชูกันบ้าง สลับกัน ถ้าอีกฝ่ายเขาชื่นชมเราเราก็ต้อง ชื่นชมเขาบ้างคือสลับกันอย่ามาชนะคนเดียวไพ่ใบเนี่ยถ้าเกิดว่าขึ้นไพ่หัวตั้งมันคือแบบชนะเป็นชัยชนะแล้วถ้าชนะอยู่คนเดียวก็อยู่คนเดียวไงอยู่กับใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นสลับกันสลับกันแพ้บ้างสลับกันยอมบ้างสลับกันชนะบ้างนะ มันอยู่กันได้มันจะอยู่กันได้นะคะ ไพ่ออราเคิลแนะนำอะไรนะคะหรือเห็นอะไรนะ คะของชาวกันทีมสปิริตนะคะเป็นทีมเดียวกันแหละอยู่ด้วยกันแล้วเนาะคนมีคู่นะเป็นทีมเดียวกัน นะคะคิดจะ แต่งงานอยู่กับใครแล้วก็ จับมือกันไปอะค่ะเพราะฉะนั้นคนอยู่ทีมเดียวกันก็ต้องแบ่งกันให้ซีนจริงป่ะมันถึงจะได้อยู่กันอย่างดีจริงป่ะรับฟัง เธอรับฟังฉันฉันรับฟังเธออย่างเงี้ยอยู่กันได้ดี นะคะต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นทีมนะ สำหรับคนโสดนะคะส้มมองว่าคุณอาจจะได้เจอความรักในแวดวงของคนที่ทำงานกับคุณ เป็นไปได้ประมาณนี้เลย take charge นะคะควบคุมอารมณ์สำคัญมากๆควบคุมอารมณ์แล้วก็ควบคุมในเรื่องของความอดทนที่จะดูคนนะคะคือควบคุมอารมณ์ไม่ให้ใจร้อนในการพิจารณาดูคนในการที่จะคบอะอย่าเร่งเกินไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องช้าขนาดนั้น นะคะเอาให้พอดีพอดีที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะศึกษาคนคนหนึ่งแล้วลดความเสี่ยง ในเรื่องของความผิดพลาดได้นะคะ สำหรับคนที่เป็นคู่กันก็ควบคุมในเรื่องอารมณ์ร้อนแหละ Celebration นะคะมีหลายคู่นะคะมีเกณฑ์การมั่นหมายแต่งงานนะมีเกณฑ์การเฉลิมฉลองนะคะเพราะว่า ในเดือนกันยาเนาะก็อาจจะเป็นชาวกันนี่แหละนะที่มันมีเรื่องของการ มีวันเกิดมีอะไรกันเนี่ยใช้ความสุขในช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นการมั่นหมายแต่งงานด้วยนะเพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีด้วยนะคะหรืออาจจะบอกว่า มันเป็นเรื่องของโชคลาภก็ได้ นะมีความสุขเพราะฉะนั้นใช้ความสุขร่วมกัน นะคะแฟร์กันใช้ความสุขร่วมกัน นะคะ ลดการเอาชนะค้าคานกันนะคะใช้ความสุขร่วมกันนะคะ มองภาพความสุข ร่วมกันนะคะมันก็จะทำให้ความรักมันเติบโตต่อไปได้เนาะประมาณนี้เลยคนที่เป็นโสดนะคะส้มมองว่าคุณอาจจะได้ไปงาน ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องงานรื่นเริงอะไรต่างๆนะคะก็เปิดตัวเองนะอย่าติดอยู่กับแต่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะถ้าเพื่อนชวนไปออกงานนู่นนั่นนี่ก็ถือว่ามันเป็นโอกาสอันดีนะที่เราจะได้เจออาจจะเป็นกัลยาณมิตรหรือคนรักในอนาคตของคุณก็ได้นะคะ ขอบคุณชาวกันนะคะขอให้ชาวกันมีความรักที่ดีโชคดีในความรักนะคะสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ